ครับในช่างบอกว่าช็อตไปแล้วนะครับ เครื่องนี้ของคุณวรินธรนะครับ จังหวัดนครปฐม ดูสีส้มๆลูกสาวฝากส่งมาซ่อมนะครับ
ช็อต ช็อตไปแล้วครับ
ขั้วช็อตขั้วแบตช็อตไปแล้วนะครับ
ถ้ากลับกันนะ
คุณลูกค้าก็แจ้งมาว่า มันช็อตด้านในครับ มีเสียงระเบิดแกะเลยครับ เปิดฝามาแล้วนะครับ ดูครับ โอ้โห มีรอยช็อต ไปแล้วครับ IGBT ไหม้แบบนี้เลย ถ้าไหม้แบบนี้ก็ต้องดู ในด้านแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ว่ามีเบรกเกอร์อะไรหรือเปล่านะครับ เวลาเบรกเกอร์ไม่ทิปมันก็จะทำอันตรายต่อเครื่องให้เสียหายเยอะมากขึ้นครับ ไล่วัด character จุดต่างๆครับ ตัวที่เปลี่ยนนะครับ ตอนนี้เราก็แก้ไขในภาค driver นะครับไม่ว่าจะเป็น opto นะ opto เสียไปทั้งหมดนะครับ เปลี่ยนทั้งหมด แล้วก็มีไดโอด3ขา มีตัว R ขา gate ครับ R ที่ขนานกับไดโอด ทั้ง MPPT ครับ แล้วก็ภาค DC to AC ครับ ก็เปลี่ยนไปครับทั้งหมด ส่วนภาค DC to DC ก็อย่างที่เห็นนะครับ MOSFET ระเบิด ส่วน IGBT นะครับ ในด้าน DC to AC ไหม้แบบนี้เลย ไหม้แบบไม่หยุดนะครับ ไหม้ต่อเนื่อง ถ้าระเบิดแบบนี้ครับ มันจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไร แต่ถ้าไหม้แบบนี้มันจะลามนะครับ ไปยัง opto เดี๋ยวก็ลองวัดสัญญาณดูครับ เสียหนักเครื่องนี้ ครับ เดี๋ยวเราจะวัดสัญญาณกันก่อนครับ ไม่รู้ว่าภาค switching ดีหรือเปล่าครับ นะครับ ลองเปิด ดูสัญญาณครับ มาแล้วนะครับ ลองตัวต่อไป เครื่องนี้นะครับ หน้าจอไม่ออกครับ ไม่รู้ว่าจอเสียหรือเปล่า นี่ต้องหาจอสำรองมาเทสดู ไม่มีจอออกครับ สัญญาณมาแล้วครับ อันนี้ในภาค MPPT ครับ มาแล้วครับ เสียที่หน้าจอไม่ออกนะครับ บนเนาะ ถึงขั้นต้อง แกะจอออกมาซ่อมครับ คือไฟแบ็คไลท์มันไม่ออก แต่เห็น ตัวหนังสืออะไรต่างๆลางๆอยู่ครับ ดูที่หลอดแบ็คไลท์ มันไม่สว่างครับ ไฟจุดนี้ไม่มี ก็ต้องแกะแบบนี้ครับ ตรวจวัดเจอ Q1 ครับ J3Y ตัวนี้ ไม่รู้ว่าเสียหรือเปล่า ครับ เราวัดโดยไม่ผ่าน ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ครับ มีไฟออกอยู่ เดี๋ยวลองเปลี่ยนอะไหล่ดูนะครับ ใส่แล้วเอาลองเปิดดูครับ มาแล้ว เอาละเรียบร้อย แจ๋วเลย